สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ครับมาเว้าถึงเรื่องรถไถแต่ละแบรนด์แต่ละรุ่นนะครับผมการใช้งานคือผมก็ใส่มาหลายรุ่นเนาะ นะครับยกตัวอย่างเช่นจอห์นเดียร์ คูโบต้านะครับบ่ว่าจะเป็น L50 MU57 M62 M98 นะครับ หรือว่ารุ่นอื่นๆก็ตามนะครับยันมาอันนี้คือหมายถึงว่า บางรุ่นอาจจะบ่เป็นรถเจ้าของแต่ว่าก็คือได้บายได้สัมผัสนะครับผม เดี๋ยวจะเว้าเรื่องการใช้งานนะครับของรถเนาะ นะครับ อย่างเช่นรถ MU57 นะครับเป็นรถรอบเร็ว นะครับรถรอบเร็ว รอบนี่คือหมายถึงเกียร์เขาจะเร็ว แต่ เครื่องเขาจะเล็กไปหน่อยก็คือ ใช้เครื่องยนต์อยู่ที่ 2,000 เท่าไหร่เนาะ ประมาณ 2,400 ครับพี่ นะครับประมาณ 2,400 ซีซีนะครับประมาณนี้ ผมก็บ่แน่ใจลืมละ นะครับคือการใช้งานเราต้องใส่เกียร์มันถือ วิธี ให้มันเหมาะสมกับรถ นะครับ อย่างเช่น MU57 นี่ก็ เป็นรถรอบจัดก็ใส่ได้แต่เกียร์ low นะครับเกียร์ low low หยังหมายถึงว่า low นี่คือการใช้งานคือการดันการไถ low 3 low 4นะครับผม low 3 low 4นะครับในการบุกเบิกหรือว่าดันหรือว่าผานพรวนนะครับ หรือว่าจอห์นเดียร์ก็คือกัน จอห์นเดียร์นี่จะเป็นรถส่วนใหญ่จะใส่เกียร์ low เลยผมจะ อธิบายให้ฟังบางคนอาจจะบ่เข้าใจ นะครับ จอห์นเดียร์นะครับบ่ว่าตั้งเป็นรุ่น40 45 50เนาะรถที่ผมเคยใส่อยู่แต่ว่ารุ่นอื่นผมก็จะ บ่ข้ามขึ้นไปเอาในรถใส่รถบ่เกินขนาด50แรง นะครับสำหรับรถรุ่นกลางๆบ้านเฮานะครับจอห์นเดียร์ ผมก็ใส่อยู่คันหนึ่ง45นะครับ จอห์นเดียร์ส่วนใหญ่จะใส่เกียร์A 3 B1 AC ถามว่าได้บ่ มันได้ครับแต่ว่ามันก็ต้องเบิ่งหน้างาน ในการไถนะครับ คือผมบ่ได้บอกว่า AC ไถได้ทุกหน้างานนะครับ จะไถได้ทุกหน้างานบ่แม่นว่าสิดันหน้าน้ำก็ได้ดันดินก็ได้ ดันดินน่ะมันดันได้เฉพาะตอนเก็บงานสำหรับ รถจอห์นเดียร์ นะครับ คือเกียร์ low เนี่ย ถ้ามาดันใส่กับรถพวกเนี่ยได้เปรียบ เพราะว่าหยังเจ้าของใส่เกียร์ช้ากว่าแฮงกว่ารอบยาวกว่า แม่นบ่ครับคูโบต้านี่จะเป็นรถรอบที่มาไวแต่เบิดเร็วเกียร์ส่วนใหญ่จะใส่เกียร์ กระต่าย1กระต่าย2นะครับเป็นหลักบ่ว่าจะเป็นรถรุ่น L รุ่น M นะครับหรือว่า MU นี่ส่วนมากจะใส่เกียร์ low ครับเกียร์ low 3 low 4แล้วก็ high 1 high 1นี่ไว้เฮ็ดหยังเอาไว้ในการลากการวิ่งบนถนนการตีดิน แต่ถามว่ารถเดิมเฮ็ดได้บ่ ยากครับ มันต้องแต่ง แต่สำหรับจอห์นเดียร์ เกียร์โล 3 B1 เดิมๆถามว่าได้บ่ มันได้ครับ A3 แทบจะได้ทุกหน้างานเลยบ่ว่าจะเป็นหน้าน้ำ หน้าตม นะครับ คือจั่งใดก็ไปได้ครับ ผมรับประกันแล้วคลิปของผมทุกคลิปที่ผมลงไปไผบ่เชื่อไปไล่เบิ่งได้นะครับ แต่ว่าเราบ่ได้บอกว่ารถแต่ละอย่างดีกว่ากันบ่ บ่ได้เกี่ยวเลยครับพี่น้องรถแต่ละรุ่นมันก็มีดีของมัน แล้วแต่เราสิใช้และดูแลรักษา นะครับส่วนเกียร์ A4 ถามว่ามันเฮ็ดได้บ่มันไถได้ครับพี่น้องลองไปไถให้มันไฮ่เก่าผานพ่วน24 26 45อยู่บ้าน รถคาดใกล้สิเบิด ไถเกียร์ B1 B1 คือเกียร์51นะครับหรือว่ากระต่าย1นั่นเองสำหรับจอห์นเดียร์ นะครับ ส่วน A4 มันหน่อยครับที่จะได้ไถ เพราะว่ารถมันรอบจัดถ้ารถเดิมๆบ่ว่าจะเป็น40นี่ยากอยู่ถ้ารถบ่ได้แต่งอันนี้ก็บอกหมายถึงรถเดิมนะครับ45 50 50ที่เป็นรุ่นเทอร์โบนะครับ รุ่นเทอร์โบ แต่ว่าถามว่าปัจจัยหลายๆอย่างมันเกิดจากหยังบางเทื่อรถ อัพยางมา เครื่องมันจะบ่ถึง นะครับเครื่องมันจะบ่ถึงเพราะว่าหยังคือมันแบกอิหยังที่มันใหญ่ขึ้นแต่ว่ากำลังเครื่องเขาเฮ็ดมาส่ำนี้ ถ้าถามว่าไปเกียร์ low อ่ะมันไปได้ครับ low แต่จอห์นเดียร์มันจะแปลกอยู่อย่างหนึ่งก็คือเกียร์ low 4หรือว่า A4 อ่ะ มันจะเร็วกว่าเกียร์ B1 B1 ก็คือ High 1มันจะเร็วกว่ากันมันจะสลับกัน นะครับถามว่ามันไปได้บ่แต่ว่าถ้าเป็นผานพวน24โค้งสั้นไปได้ครับ แต่ต้องเป็นไฮ่ที่ เป็นไฮ่ดินทราย มี เป็นไฮ่มันนะครับที่บ่ชื้นบ่เปียกคือมันไถได้แต่ถามว่ามันจะคุมความเลิกได้บ่มันคุมบ่ได้ ถ้าเราจะได้เลิกๆแบบเกียร์ B1 หรือว่าA3 มันจะเฮ็ดยากครับ สำหรับจอห์นเดียร์ ผมจะอธิบายให้ฟังแบบเข้าใจ นะครับ เว้าแบบกันชัดๆเลยนะครับผม คือถ้าเฮ็ดได้ก็ว่าเฮ็ดได้ครับ เฮ็ดบ่ได้ก็คือเฮ็ดบ่ได้ นะครับถามว่ามันเฮ็ดได้บ่รถผม50ยอมรับว่าแต่งแต่ผมบ่เคยขายปั๊ม สำหรับรถคันเก่าที่ผมขายไป เพื่อว่ามาเอาคันใหญ่เพื่อว่านะให้มันตอบโจทย์กับหน้างานปัจจุบัน เพราะว่างานบุกเบิกก็ค่อนข้างหลายเนาะ นะครับ แต่ก็ไปเอา45มา45เป็นรถมือสอง 3,000 กว่าชั่วโมงนะครับ ในราคา 300,000 กับ 400,000 เนาะพร้อมบิวนู่นนี่นั่นแต่รถคาดจะเบิดหัวซึมเล็กน้อย นะครับ คาดใกล้จะเบิดกำลังมาบ่เต็มแต่ ผานที่ทางบริษัทเพิ่นให้มาก็คือผาน โค้งยาว ใบ26นะครับแต่ว่ามันเป็นผานมือสองมันเหลืออยู่25นิ้วก็ ลงมาหา24นะครับผม คือรถเดิมบ่ได้คายปั๊มบ่ได้ติดเทอร์โบนะครับผม ไถผานพรวน เกียร์ B1 แต่ถามว่านาน้ำมันไปได้บ่ มันก็ขึ้นอยู่กับคนคุม control แล้วก็จับพวงมาลัย นะครับ อันนี้คือเว้าตามความจริง ถ้าคนขับบ่ได้เรื่อง มันก็ไปบ่ได้ครับ ถ้าคนขับบ่ได้เรื่องมันไปบ่ได้ แต่ถ้าเราแต่งตั้งหางนะครับ คือจั่งรถเอาเว้ารถ50คันเก่า 50 50D ก็มีแต่งหยังแหน่ ใส่ข้อปู ข้อปู ถามว่ามันเฮ็ดให้รถแฮงขึ้นบ่ แฮงขึ้นเรื่องเสียงกำลังรอบบ่ต้องรอเพราะว่าอากาศคายออกไวบ่ต้องรอรอบ นะครับ แต่ ถ้าเราใส่ยางใหญ่ล่ะ มันไปได้บ่ยางหน้าใหญ่นะครับ 9.5 มันได้แต่ว่าหน้าแห้ง นะครับ แต่ว่าส่วนหน้าน้ำถามว่าไปได้บ่มันก็ขึ้นอยู่กับดิน ดินทรายและน้ำนี่หลายแบบใด นะครับถ้าหน้าแบบเหยียบปุ๊บแล้วลุยลุยไปเลยนั่น มันก็ไปได้แค่ A3 นะครับ ถ้า A3 ไปบ่ได้นี่อายคูโบต้าเด้ครับ เพราะว่าหยัง คูโบต้าส่วนใหญ่ไถแต่เกียร์ กระต่ายแม่นบ่ นะครับ เกียร์กระต่ายหนึ่งนะสำหรับรถรุ่น L เนาะแต่ว่าน้ำหนักเขาก็จะเบากว่า ส่วนหางเนาะมันก็แล้วแต่จอห์นเดียร์เขาจะได้โค้งสั้นโค้งยาวนะครับบ่ว่ากัน นะครับ ถ้าถามว่าผมว่าไถได้บ่มันก็ไถได้แต่ว่ามันก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับ บ่แม่นว่าสิแบบดันแต่ว่าเจ้าของไถได้แต่เกียร์ AC บ่แม่นคือผมเนี่ยบ่แม่นว่าผมไถได้แต่เกียร์ AC มันก็ขึ้นอยู่กับหน้างานนะครับ ในการใส่รถนะครับผม ส่วนใหญ่คือการที่ผมใส่ถามว่า AC มันไปได้บ่มันได้ครับแต่ว่าเราต้องเบิ่งหน้างาน แต่ว่าผมบ่เคยบอกเลยว่าเกียร์ AC ผมไถได้ทุกหน้างาน นะครับต้องฟังให้เข้าใจบ่แม่นสิแบบเว้าหมุนป่าหมุนเมืองไปเอาดีเข้าเจ้าของมันก็บ่ไหวครับ คือ การใช้งานมันก็ ต้องเบิ่งหน้างานนำแต่ว่าส่วนใหญ่เลยที่ผมใส่ผมจะใส่แต่เกียร์ B1 งานไถไร่งานไถนานะครับผมจะใส่แต่เกียร์ B1 นะครับผม นะครับผมจะใส่แต่เกียร์ B1 ในการไถ แต่ว่าถ้าหน้าเป็นหน้าดินเหนียวล่ะหน้าดินเหนียวเฟืองหลายน้ำหลายๆมันก็ไปบ่ได้มันก็ต้องลงมาเกียร์ A3 สำหรับรุ่นจอห์นเดียร์เนาะใครอยากเล่นก็ เล่นได้ครับบ่เสียหายรถก็เป็นแบรนด์ที่ดี นะครับผมเป็นรถแบรนด์ที่ดี นะครับอันนี้ แล้วแต่ผู้มักเด้อสิเล่นรุ่นใดก็ได้คือเอารถง่ายๆว่ารถมันก็ดีไผ ดีมันดีข้อดี มีข้อดีข้อด้อยแต่ละรุ่นนะครับกันออกไป นะครับผม คือจะอธิบายให้ฟังเข้าใจแล้วถามมา AC อะผมเคยบอกแล้วว่ามันบ่ได้ทุกหน้างาน ถ้ามาถามผมว่าผมเคยไถได้บ่มันไปได้ครับ มันไปได้ไถได้แต่ว่าหน้ามันต้องเป็นแบบ ส่วนใหญ่บ้านผมจะเป็นไฮ่นะครับผม เป็นไฮ่เนาะ เป็นไฮ่ดินทรายนะครับ มันก็ไปได้ เพราะว่าแต่ว่าความลึกมันอาจจะบ่เท่าใดเนาะสำหรับเกียร์ AC เพราะว่ามันเป็น เกียร์ค่อนข้างเร็ว เร็วมากๆเลยคันเทียบกับคูโบต้าก็ เกียร์ กระต่าย3เลย ความเร็วนะครับเกียร์กระต่าย3ของรถรุ่น L50 นะครับอันนี้คือผมบอกนี่ คือผมใส่มาแล้ว ผมผ่านมาแล้ว นะครับ แต่ว่าผมจะบ่เคยไปบอกว่า รถเจ้าของดีกว่าหมู่แฮงกว่าหมู่ผมบ่เคยว่าแล้วก็ผมบ่เคยให้ร้ายผู้ใด นะครับผม ขนาดเว้าซื่อๆนะว่าผมแต่ก่อนเนาะผู้ใดติดตามผมจะเห็น คือ ผม แต่ก่อนผมก็ขายแบรนด์จอห์นเดียร์ผมก็ชื่นชอบมาตลอด มักจอห์นเดียร์ตลอด แต่ว่าในเรื่อง บางเทื่อการดาวน์การหยังมันสูงเนาะผมก็ คืองบเฮาบ่ถึงเฮาก็ต้องไปเอาคูโบต้าเพราะว่าเฮาเป็นลูกค้าเก่ามันก็เลยง่ายจักหน่อย นะครับผม ตอนแรกก็ว่าจะไปเอาจอห์นเดียร์แต่ว่ามันเงินดาวน์มันค่อนข้างสูงนะครับมันก็เลยบ่ได้เอา นะครับ ก็มี ลูกค้าเขาติดต่อมาอยู่แต่ว่าคือผมบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วนะครับสำหรับ การเป็นเซลล์เนาะคือผมลาออกมาโดนละ คือผมบ่ได้เฮ็ดนะครับแต่ว่าก็เวลาลูกค้าโทรมานู่นนี่นั่นอยากได้รถผมก็แนะนำไปให้อยู่ให้ศูนย์เก่าผมนั่นแหละผมก็บอก ติดต่อกับผู้นั้นผู้นี้ไปเลยนะครับผมคือเอาเบอร์ให้นั่นแหละนะครับผม นะครับ ก็ ยัง อันนี้อยู่ครับก็มีพี่ผู้แบบสนใจอยู่ผมก็ ผู้เพิ่นมักเพิ่นก็มักครับเฮาก็ บ่เคยเอาไปให้บริษัทอื่นครับ <laughs> ดันเข้าแต่บริษัทเจ้าของนั่นแหละที่เคยเฮ็ดงานนะครับผม แต่ว่าผมบ่เคยให้ร้ายผู้ใด นะครับ <coughs> ที่ผมออกมานะครับ มันก็มีหลายปัจจัยแหละครับ อีกอย่างเฮาเฮ็ดอยู่บ้าน เฮาก็บ่อยาก อันนี้ล่ะครับ มีไร่มีหยังหลายรถเฮาก็มีแทบทุกอย่าง รถไถรถเกี่ยว มันเป็นงานอิสระครับพี่น้อง แล้วแต่ไผสิมองจั่งใดครับผมบ่สนใจหรอก ไผสิเว้าให้ผมในทางที่เสียหายผมก็บ่เป็นหยังครับแต่ถ้าออกชื่อผมผมก็ มันก็ต้อง นั่นล่ะครับเว้าไปตาม ให้ กฎหมายเฮ็ดดีกว่านะครับผม นะครับ สำหรับคลิปนี้บ่มีหยังมากมายครับเดี๋ยวตอนนี้มาเฮ็ดงานอยู่เอารถมาเฮ็ดงานอยู่ ต่างจังหวัดงานกะช่วงนี้ฝนบ่ตกครับกะเฮ็ดได้เรื่อยๆนะครับเรื่องงานก็เฮ็ดอยู่เบิดปีครับรถ2คันก็จะมีรถโรงงานคันหนึ่ง MU57 แล้วก็รถผมนะครับมาเฮ็ดซอยกัน2คันคือมีงานไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับผม คือตอนนี้ก็ ฝนเพิ่งจะออกได้มื้อ2มื้อ ก็เลย กลับมาเฮ็ดก็มีลมแน่ครับมื้อเช้าลมแน่ก็ แต่ก็ มีรถ2คันก็เลยเอ้า มันขึ้นได้อยู่แต่ว่ากันมาคันเดียวมันก็ยากจักหน่อยครับเมื่อยแน่ นะครับ MU57 ก็ได้ก็ครับดีครับเป็นรถคล้ายๆแบบรถจอห์นเดียร์เลยแต่ว่าเป็นลูกผสมนะครับ เป็นคล้ายๆลูกผสมเนาะ <laughs> เขาว่าลูกผสมไอ้จอห์นเดียร์ครับนิวฮอลแลนด์เขาว่า ตัวนี้ก็บ่แน่ใจ นะครับเอาเดี๋ยวสำหรับ คลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวกลับบ้านจะ ไปลองเฮ็ดให้เบิ่งว่าหน้างานการตั้งหางนู่นนี่นั่นนะครับผม เฮาสิเฮ็ดจังไดนะครับผมถ้าบางคันคันไหนมันไปบ่ได้ก็คือบ่ได้ครับ บ่แม่นว่าแบบ จะเห็นแบบรถคนอื่นเฮ็ดได้ ถ้ามันไปบ่ได้มันก็คือบ่ได้ครับบ่แม่นว่ารถแต่ละคันมันขึ้นอยู่กับหนึ่งจังหวะ ในการใส่รอบใส่เกียร์ใส่รอบคันเร่งใส่ ดาบตั้งหาง คือก็ขึ้นอยู่กับสภาพหน้าดินนะครับแต่ว่าผมบ่เคยบอกว่าเกียร์ AC ไถได้ทุกหน้างานต้องฟังให้เข้าใจฟังให้มันชัดๆกรอกเอาความ เป็นจริงนะครับผม มาลองใช้งานเบิ่งนะครับผม ส่วนการตั้งหางตรงนั้นเดี๋ยวจะสอนอีกรอบนึงว่ามันจะเฮ็ดจังได เอาเดี๋ยวจะไปลอง45เบิ่งนะครับผมแต่ว่าส่วนใหญ่เลยก็ถ้าเป็นงานดันของผมเนี่ยผมจะ สำหรับจอห์นเดียร์รุ่น45จะดันเกียร์ ดันดินนี่ดันดินกองกับดันเกียร์ A3 นะครับโล3ไล่หน้ากับ B1 นะครับแต่ว่าโล4นี่ก็ ถามว่าเก็บได้บ่มันเก็บได้แต่ว่าเด็ดแบบโคตรค่อนข้างน้อยครับค่อนข้างน้อย นะครับผม แต่ว่าถามว่าอยากให้มันแห้งมันหยังก็ต้องแต่งเติมนู่นนี่นั่นใส่ครับผมนะครับรถแต่ละคันก็ยังรถ ของน้องฟอร์ดเนาะรุ่น จอห์นเดียร์5045 40นะครับ ของน้องฟอร์ดที่ผมไปถ่ายก็คือเขารถเขามันแต่ง นะครับเขาต้องมองไปความเป็นจริงครับสิแบบรถเดิมก็รถแต่งมาแห้งใส่กันมันก็บ่แม่นครับมันก็บ่แม่น นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับหน้างานคือเขานำของแกนั่นน้องแกเคยมายืมผานของ M62 เป็นผาน 46 ของ KK แกก็ไปลากไถเป็นดินคือเอาง่ายๆว่า มันต้องเบิ่งแปลง เบิ่งหน้างานแปลงพวก เนื้อที่มันเอียงมันค่อยจังไหนนะครับผมมันก็ต้องเบิ่งไปตามหน้างานใส่เกียร์มันเหมาะกับรถนะครับผมลากได้ที่จริงมันลากได้แต่มันบ่เหมาะนะครับผมกับ หน้างาน ของรถ <laughs> นะครับรถคือมันออกแบบมาใส่รถขนาด40แรงขึ้นไปก็คือออกแบบมาใส่ใบ22 24นะครับผม ประมาณนี้บ่เกินนั้นนะครับ26มันก็ได้แต่ว่ามันหนักรถเกินไปมันก็อาจจะมีผลเสียต่อรถนะครับผมประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ